ข้อยเก็บพุงแก้มยามแย้มออกเบิ่งมือถือ จนร้องอื้อ สร้างคือเป็นตาฮักแท้ เปิดเบิ่งยามใดหัวใจสั่นไหวคักแน่ เป็นตาฮักแท้ ยามแม่ได้เห็นสองคน หัวใจโตนหัวใจโตนเห็นสองคนฮักกันทั้งสองคนฮักแน่นแฟนเห็นแล้วก็ชื่นใจ อยากสิให้รวมเป็นแผ่นท้องเดียวกัน แฟนแฟนยังรอวันร่วมฉลองกันเด้อจ้า ข้อยเก็บพุงแก้มยามแย้มออกเบิ่งมือถือ จนร้องอื้อ สร้างคือเป็นตาฮักแท้ เปิดเบิ่งยามใดหัวใจสั่นไหวคักแน่ เป็นตาฮักแท้ยามแม่ได้เห็นสอง คน หัวใจโตนหัวใจโตนทั้งสองคนฮักกันทั้งสองคนฮักแน่นแฟนเห็นแล้วก็ชื่นใจ อยากสิให้รวมเป็นแผ่นท้องเดียวกัน แฟนแฟนยังรอวันร่วมฉลองกันเด้อจ้า ข้อยเก็บพุงแก้มยามแย้มออกเบิ่งมือถือ จนร้องอื้อ สร้างคือเป็นตาฮักแท้ เปิดเบิ่งยามใดหัวใจสั่นไหวคักแน่ เป็นตาฮักแท้ ยามแม่ได้เห็นสอง คน หัวใจโตนหัวใจโตนเห็นสองคนฮักกันทั้งสองคนฮักแน่นแฟนเห็นแล้วก็ชื่นใจ อยากสิให้รวมเป็นแผ่นท้องเดียวกัน แฟนแฟนยังรอวันร่วมฉลองกันเด้อจ้า ข้อยเก็บพุงแก้มยามแย้มออกเบิ่งมือถือ จนร้องอื้อสร้างคือเป็นตาฮักแท้ เปิดเบิ่งยามใดหัวใจสั่นไหวคักแน่ เป็นตาฮักแท้ยามแม่ได้เห็นสอง คน หัวใจโตนหัวใจโตนทั้งสองคนฮักกันทั้งสองคนฮักแน่นแฟนเห็นแล้วก็ชื่นใจ อยากสิให้รวมเป็นแผ่นท้องเดียวกัน แฟนแฟนยังรอวันร่วมฉลองกันเด้อจ้า